กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับจังหวัดสุรินทร์องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์อำเภอท่าตูมองค์การบริหารส่วนตำบลกระโพสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์หน่วยงานภาครัฐและเอกชนขอเชิญร่วมงานประเพณีบวชนาคช้างประจำปี 2565 ในระหว่างวันที่ 13-15 พฤษภาคมนี้ณวัดแจ้งสว่างศูนย์คชศึกษาและวังทะลุตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ร่วมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามส่งเสริมการนำทุนทางวัฒนธรรมช่วยสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้กับคนในชุมชนรวมถึงเสริมฐานรากวัฒนธรรมให้เกิดความเข้มแข็งยกระดับประเพณีบวชนาคช้างเป็นประเพณีประจำปีในปฏิทินการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้เป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวาง 13 พฤษภาคมชมพิธีปลงผมนาคทำขวัญนาคหมู่พิธีเปิดตลาดโบราณดงกุยชมการประกวดอาหารพื้นบ้านจากสุดยอดเชฟใน 17 อำเภอการสาธิตและการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมจากภูมิปัญญาท้องถิ่นการแสดงแบบผ้าไทยจากทูตวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์เครือข่ายทางวัฒนธรรมและเยี่ยมชมนิทรรศการงานประเพณีบวชนาคช้าง 14 พฤษภาคมชมพิธีเส้นสารประกรรมตามความเชื่อของกวยอาเจียงชมขบวนแห่นาคสุดอลังการกับช้างมากกว่า 50 เชือกและผู้ร่วมขบวนแห่มากกว่า 500 คนจากศูนย์คชศึกษาไปประกอบพิธีเปิดและพิธีตามความเชื่อโกยอาเจียงณวังทะลุโดยมีนายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธาน 15 พฤษภาคมร่วมทำบุญตักบาตรฟังพระธรรมเทศนาประกอบพิธีอุปสมบทหมู่และตลอดการจัดงานสามารถเลือกชิมช็อปแชะผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ซีพอต CC พอตชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานใต้และชมมหรสพสมโภชฟรีทุกคืน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจารึกประวัติศาสตร์การยกระดับงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่บวชนาคช้างของชาวจังหวัดสุรินทร์ 13-15 พฤษภาคมนี้ณวัดแจ้งสว่างศูนย์คชศึกษาและวังทะลุตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์